สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวแสนแซ่บ Channel นะคะ วันนี้นะคะทำเมนูกันค่ะ ปีโป้เคลือบช็อกโกแลตค่ะ ถ้าจะหวานขนาดไหนนะคะ ลุยกันเลย นี่นะคะ อันดับแรกเลย ปีโป้ของเราค่ะ เราก็แกะเปลือกออกนะคะ เอาหลายๆสีค่ะ และเราก็นำไม้แหลมนะคะมาค่ะ เพื่อเราจะนำมาจิ้มตรงกลางของปีโป้นะคะ เป็นเหมือนไม้ถือค่ะ อ่า เราก็จะจิ้มทุกอันเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นเมนูหวานเย็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เด็กๆเห็นแล้วนะคะ จะรีบวิ่งมาทานเลยค่ะ เคลือบด้วยช็อกโกแลต อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้เราก็จะทำการเสียบนะคะ ไปให้หมดเลยค่ะ ปีโป้ก็หาซื้อตามตลาดนะคะ หรือไม่ก็ อ่า เซเว่น บิ๊กซี โลตัส ค่ะ อ่า เสียบไปให้หมดเลยนะคะ ก็คือจะมากจะน้อยก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วก็นำไปแช่สองชั่วโมงค่ะ กลับมาก็จะเป็นแบบนี้ แข็งเลย สองชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษไขมารองไว้ อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ ที่ใช้ในการเคลือบนะคะ ช็อกโกแลตมีหลายแบบนะคะ เรา เราก็ซื้อมาแบบใช้เคลือบ และเราก็เอาไปละลายให้เหลวนะคะ แล้วเราก็จับปีโป้ของเราที่แช่แข็งนะคะ หมุนหมุนหมุนให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็นำไปวางบนกระดาษแข็งนะคะ โรยด้วยเม็ดสีๆของเราค่ะ โรยได้เลย และต้องรีบโรยนะคะ ขั้นตอนนี้เพราะว่าปีโป้ของเรานะคะ มีความเย็น เมื่อกระโดนช็อกโกแลตแล้วนะคะ จะแข็งไวมาก ทำง่ายไหมคะ ดูขั้นตอนแล้วทำง่ายมาก เด็กๆชอบค่ะ และทำเสร็จแล้วนะคะ ต้องกินภายใน สาม นาที ถ้าไม่อย่างนั้นปีโป้เราจะละลายค่ะ เราก็จะหมุนไปอย่างนี้ให้ครบเลยนะคะ เราจะทำเยอะหรือน้อย จะมากขนาดไหนแล้วแต่เลยค่ะ แล้วก็โรย เสร็จแล้วแค่นี้เอง น่าทานไหมคะ ปีโป้เคลือบช็อกโกแลต โรยด้วยเม็ดสีเม็ดเล็กๆนะคะ น่าทานมาก เมนูนี้เด็กๆชอบมากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ